สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ หมีทำได้ครับ วันนี้เรามาดูอาการแบตเตอรี่บวมแล้วก็เปลี่ยนแบต Samsung A สอง สอง ห้า จี นี่ครับ กดยังไงก็ไม่ลงนะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเรามาทำการเปลี่ยนแบตกัน แบต Samsung เนี่ยบางรุ่นเนี่ยแกะโคตรยากเลยนะครับ หมายถึงว่าแกะแบตเตอรี่นะ ไม่ใช่แกะ body นะครับ ศัพท์ของแต่ละคนเนี่ยแต่ละช่างไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วพี่ๆทุกท่านก็ ใครจะเปลี่ยนเองก็ ก็เวลาฟังคำพูดนะครับ ก็ต้องเอาไป ใช้ความเข้าใจของตัวเองนะทุกคน ตัวนี้มันแกะอย่างนี้หรือเปล่าวะ บางครั้งแกะเครื่องเยอะก็ลืมนะครับว่า มันแกะยังไง เดี๋ยวขอแง้มดูก่อน อ่า แกะแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันมีน็อต เสียบเข้าไปนะทุกคน โอ้โห บวมชึงเลยทุกคนเอ้ย ตัวนี้นะครับ ถ้าไม่มาเปลี่ยนแบตนะ ผมจะบอกเลยอนาคตอะไรเกิดขึ้นครับ จอมีปัญหาแน่นอนทุกคน รุ่นนี้นะ จอมีปัญหาล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ยังไงก็ต้องมีครับ เสียน้อยเสียยากครับ ถามว่าเคสเคสนี้เจาะแบตได้ไหม เจาะแบตได้นะครับ แต่มันไม่ใช่ เอ่อ ความประสงค์ของลูกค้า นะครับ ลูกค้าใช้ให้เปลี่ยน เราก็ต้องเปลี่ยนนะทุกคน มันเป็น ความประสงค์ของ อ่า ลูกค้า นะครับ มันไม่ได้เป็นความประสงค์ของเรา หลังจากที่เราแกะ นะครับ ฝาหลังเป็นพลาสติก กาวที่มันหนาๆรุ่นนี้ ก็ต้องนั่งเขี่ยออกประมาณนี้ ใครจะไม่เขี่ยก็ได้นะครับ แต่ทำให้มัน แบบเรียบๆไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะใส่ ฝาหลังกลับไม่ได้ นะครับ เนี่ย ถ้ามันสูงไปเนี่ยผมก็จะเขี่ยออกนะทุกคน เขี่ยด้วยแหนบนี่นะครับ บางครั้งก็ใบมีด บางครั้งก็แหนบ ขอขอบคุณก่อนเลย นะครับ พี่ๆทุกท่านครับ ที่มาส่งกำลังใจ ให้ช่องหมีทำได้ ทั้งที่พิมพ์ แล้วก็ไม่พิมพ์นะครับ ไม่มีพวกท่าน ก็คงไม่มีหมีทำได้ นะครับ ก่อนอื่น เราต้องแกะน็อต ตัวนี้ถ้าเราสังเกตผ่านการเปลี่ยนหน้าจอมาแล้วด้วย เพราะฉะนั้นแล้ว แบตเตอรี่มีโอกาสที่เราจะแกะง่ายนะครับ เพราะว่า เขาน่าจะเปลี่ยนมาก่อนแล้ว แล้วทีนี้ก็อาจจะแกะแบตมาให้เราก่อน หน้านี้ หรือถ้าเป็นแบตเดิมๆ ที่ไม่ผ่านการแกะมาเลย โอ้โห ยากครับ โคตรยากเลยของ Samsung เนี่ย เดี๋ยวเราขันน็อตเสร็จแล้วเรามาดูวิธีการแกะตัวนี้กันแล้วกัน หลายๆคน นะครับหลายๆท่านแกะ ฝาหลังอะไรได้แต่แกะแกนกลางออกไม่เป็นนะทุกคน พี่ๆฟังไว้นะครับ มือถือเนี่ยมันจะมีรอยต่อของมัน นะครับ หากว่าเครื่องไหนที่เราแกะไม่ออกให้เราไปสังเกตจุดรอยต่อมันนะครับ ง่ายๆเลยครับมันจะมีรอยต่อนะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องแกะตามรอยต่อของมันนะครับอย่าไปฝืนในบางครั้งห้ามฝืน นะครับตัวนี้ก็เหมือนกันครับเวลาเราแกะเห็นไหมครับมันจะมีรอยต่อหน้าจออยู่ นี่มันจะมีรอยต่อหน้าจออยู่เราก็แค่งัดครับ งัดให้มันออกมา นี่นิดเดียวนี่ครับนี่นิดเดียว หลังจากนั้นเราก็ใช้มือขั้นไว้ทุกคน ใช้เล็บขั้นไว้แล้วก็ลูดครับ แต่ให้เราสังเกตย้ำนะครับให้เราสังเกตจุดสังเกตของมันก็คือถ้าเห็นปุ่มแบบนี้ นั่นแสดงว่ามันมีสายแพรอยู่พอมันมีสายแพรอยู่เราจะแกะพรวดเดียวไม่ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูแล้วกัน ทำยากมากนะครับ ไอ้แกะแบตเตอรี่บวมเนี่ยเพราะว่าพื้นที่มันไม่อำนวย หลังจากที่เราแกะนี่แกะประมาณนี้เอามือขั้นไว้ อย่าให้มันหลุดนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อเราจะได้ ดึงเบาๆเยื้องมาข้างหน้าแบบนี้เยื้องมาข้างหน้าแล้วใช้เล็บครับเขี่ยออก นี่ชิ้นนี้มันก็จะหลุด นะครับ หลังจากนั้นให้เราแกะแบตเตอรี่ออกครับ แกะสายแพรต่างๆที่กีดขวางการจราจรออกให้หมด นะครับ สายแพร เวลาเราจะเก็บเรางอไว้ด้านหลังแบบนี้งอไว้เฉยๆหรือหาอะไรมาทับตรงนี้ นะครับหาอะไรมาทับไว้ก็ได้ เพื่อมันจะได้ไม่กีดขวางการจราจร หลังจากนั้นให้เราเคลียร์แบตครับทุกคน นี่ ให้เราเซะไปตรงข้างๆแบตเนี่ย เซะเบาๆนะครับอย่าลืมนะครับแบตมันมีประจุไฟอยู่ เพราะฉะนั้นวิธีการงัด นะครับเราต้องงัดเบาๆเบาที่สุดเท่าที่จะเบาได้นะทุกคน ต่อให้เราใช้เหล็กนะครับถ้าเราระลึกไว้เสมอเนี่ย มันก็ปลอดภัยนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่เราชะล่าใจ จบนะครับผมจะบอกเลยจบเลย ควันขึ้นแน่เลยครับ นี่เหมือนตัวนี้นี่ไม่หมูแล้วครับนี่ นี่ทุกคน เขาแกะแบตเตอรี่มาแล้วเราก็นึกว่าง่ายเนาะแต่ผลสุดท้ายก็ยัดกาวไว้แน่นนะทุกคน นี่เห็นไหมครับแข็งโป๊กเลย นะครับถ้าใครเจอเหตุการณ์แบบนี้ อดทน นะครับแงะไปทีละนิดแซะไปทีละนิด ให้กาวมันแยกออกจากกัน นี่ ค่อยๆแซะ ค่อยๆแซะไปแบบนี้ โอเค ถ้าใครจะเพิ่มความเร็ว ในการแกะนะครับให้เราเสียบไพ่ไว้แบบนี้นะทุกคน เสียบไพ่ไว้แบบนี้แล้วหยอดรอนสันลงบนไพ่นะครับนี่ หยอดรอนสันลงบนไพ่ลงไปเลย หลังจากนั้นก็ใช้ไพ่นี่แหละครับถูไปแบบนี้ถูไปถูมาถูไปถูมาเพื่อให้รอนสันมันลง ไปแตะในกาว นะครับ เราก็จะขยายออกมา ไปเรื่อยๆ ดูนะครับผมจะใช้สันมันนะเห็นไหม กาวออกมาเหลืองอ๋อยเลยทุกคน นี่ เพราะว่าขั้นตอนนี้นะครับวิธีการงัดเนี่ยเราต้องสัมผัสโดยตรงกับหลังจอนะทุกคนนี่เห็นไหมทุกคน โอ้โหกาวอะไรวะเนี่ย โอ้โหสงสัยกาวเดิมนะทุกคน กาวเดิมนะครับน่าจะเป็นกาวเดิมนะแสดงว่าตัวนี้ยังไม่เคยผ่านการ แกะแบตเตอรี่ นึกว่าง่ายนะครับมันไม่ง่ายนะทุกคนนี่ นี่ดูการงัดนะครับ อย่าไปชะล่าใจนะทุกคนต้องงัดให้มันออกเยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้นะครับแล้วค่อยแบะออกมาแบบนี้ นี่ทุกคนดูกาว โอ้โห โคตรเยอะ กาวอะไรวะเนี่ย หลังจากนั้นให้เอาแบตเตอรี่ นะครับให้เอาแบตเตอรี่มาใส่นะทุกคน แบตเตอรี่ใหม่เนี่ยทุกคน โอ้โหมือเลอะกาวแล้วครับ วิธีการใส่ก็ใส่แบตเตอรี่ไปก่อนครับ นี่ ตรงนี้มัน มันเลื่อนได้นะทุกคนมันเลื่อนมันหดได้นะครับนี่ แล้วก็แพ็คให้มัน ถ้าเราแพ็คให้มันเสร็จปุ๊บเราอย่าเพิ่งประกอบกันนะครับลูดสายแพให้มันคงที่ แล้วเราก็ ดึงแบตเตอรี่ออกมาอีกครั้งหนึ่งแล้วใส่สายแพกลับ ให้เรียบร้อยนะครับนี่ หลายๆคน จะสังเกตว่ารอบนี้ผมจะไม่ใส่กาวเพิ่มนะครับเพราะกาวเดิมแม่งโคตรเหนียว สิ่งที่ รุ่นนี้ใช้แบตร่วมกันได้ก็จะมี เอ ศูนย์ สอง เอส นะครับ เอ ศูนย์ สาม เอส และ เอ ศูนย์ สาม แบตเตอรี่ใช้คู่กันใช้ร่วมกันได้นะครับ พอเราใส่แบตเตอรี่เสร็จทุกคนมาเปิดเครื่องดูก่อน นะครับ เปิดเครื่องดูก่อนว่าติดหรือเปล่า อ่าถ้าเปิดติดโอเคเริ่มประกอบ นะครับเริ่มประกอบ ใส่แผงสวิตช์ นี่นะครับใส่แผงสวิตช์ก็จะประมาณนี้ อาจจะดูยุ่มย่าม นะครับแล้วก็ใส่หัวก่อน ใครจะใส่หัวใส่ท้ายก่อนก็ไม่ผิดครับนี่กดไปแบบนี้ กดไปเรื่อยๆนะครับใส่ถาดซิม อันนี้เราก็จะลืมกันบ่อยนะครับเพราะฉะนั้นใส่ตั้งแต่เนิ่นๆโอเคหลังจากนั้น ก็ขันน็อตติดกาวฝาหลัง นะครับเป็นอันจบแต่หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยทำไม่จบทำเพื่อโอเคงั้นก็ มา เราก็ ประกอบน็อตนะครับวิธีการติดกาวฝาหลังง่ายๆเลยครับ มันไม่ได้ยาก แต่ว่านั่นเลย บางครั้งเจตนาผมเพื่อไม่ให้พี่ๆเพื่อนๆดูนานไง แต่ก็ คนละมุมมองบางคนบอกว่าเฮ้ยมึงทำไม่จบ จะทำเพื่อโอเคงั้นก็ทำไม่จบในแต่ละคลิปอาจจะใช้เวลา นานก็ต้องกราบขออภัยทุกๆท่านทุกๆคนด้วยนะครับ มา สังเกตไหมครับกาวเดิมยังอยู่ผมไม่ได้ลอกออกนะครับเพราะว่าผมมองดูแล้วว่าเฮ้ย มันยังไม่จำเป็นที่จะต้องเอาออกเพราะว่า ฝาหลังก็ต้องเรียบได้นะครับมันไม่ได้มีการ กาวมันเด้งมาสูงเกินไป นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ประสบการณ์ของช่างแต่ละคนด้วยนะครับทุกคนไม่ใช่ว่า จะมองงานแต่ละชิ้นแล้วจะทำเหมือนกันทั้งหมด ไม่ใช่นะครับ ขันน็อตไปครับ เหลือสามตัวสุดท้ายหลังจากนี้เรามาวางกาวนะครับ วิธีการวางกาว ก็เหมือนกันครับมันอยู่ที่ช่างแต่ละคนบางคนติดจากฝาหลัง บางคนติดจากแกนกลาง ทั้งนี้ทั้งนั้น ปลายทางผลสุดท้ายก็คือทำยังไงก็ได้ให้ฝาหลังมันแน่นนั่นคือโจทย์ ใครจะติดก่อนติดหลังติดหน้าติดซ้ายติดขวาไม่เกี่ยวครับ นะครับโจทย์ของมันก็คือติดยังไงติดให้แน่นนะครับก็จะประมาณนี้ ผมก็จะทาตามรอยเดิม นะครับ อันไหนที่ตรงเสี่ยง ผมก็จะไม่ไปลงกาว นะครับนี่ติดประมาณนี้ หลังจากติดเสร็จนะครับให้เราฝาหลังมานะครับ ให้เราเอาฝาหลังมาแล้วก็ประกบด้านบนก่อนเพื่ออะไรครับ เพื่อให้มันลงรูก่อนทุกคน ลงรูหลังจากนั้นเราก็ รีดไปแบบนี้ทุกคน รีดไปแบบนี้ แล้วใช้ ยางนะครับยางรัด นะครับยางรัด อ่าก็จบประมาณนี้ทุกคนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ